Cool Zaa ทีวีภูมิใจนำเสนอ
น้องพาวค่ะ น้องอาจังค่ะ น้องไมมินค่ะ น้องผิงค่ะ น้ององุ่นค่ะ น้องเดไนท์ค่ะอนุนครับเชียร่าค่ะ นิกกี้ค่ะข้าวใหญ่ค่ะโรงเรียนครูซ่า ใครก็ตามยามมันก้าวเท้าเท้าเท้าตามกันเข้ามา วันเวลาโตเอาสำหรับเราเรานั้นไม่มีในใจ นั่นแหละเบบี้เราเราเรา แล้วก็ปิดแอนคอย รู้สึกยังไงก็ดีไหมไหม Feel like to again โรงเรียนครูซ่าน่าอยู่คุณครูท้าเต้นทุกวันเด็กๆก็มาด้วยกัน โรงเรียนครูซ่าน่าอยู่คุณครูท้าเต้นทุกวันเด็กๆก็มาด้วยกัน โรงเรียนครูซ่า รู้สึกเหมือนเป็นนางฟ้าเลยค่ะ
ไมมิ้นค่ะ
รู้สึกสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกอยู่บนเหมือนได้อยู่บนสวรรค์เลยค่ะ
บ๊อบเบ้ เดไนท์
รู้สึกว่าจะตกกุ้งค่ะ
แปว
รู้สึกว่ามันเป็นนินจาค่ะ
อันฮง
รู้สึกว่าผมมาอยู่บนฟ้าแล้วผมก็บินเหมือนนก
บินเหมือนนางฟ้าค่ะ
นก
บ๊อบเบ้ เท้า
รู้สึกเหมือนซานตาคลอสค่ะ
สวัสดีกรพี่พิง
รู้สึกเหมือนเป็นนกแก้ว
อะไรเนี่ย
นกแก้ว
นกแก้วโอเคนิกกี้
รู้สึกว่าเป็นคุกบ
ต่อไป
รู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้น 7 ค่ะ
หาจัง
รู้สึกอยู่บนสวรรค์ชั้น19ค่ะ
เราเป็นการแข่งขันทุกคนนะ